พอได้แชมป์ฟุตบอลโลกเองมันก็นิสัยเปลี่ยนไปนะครับโอ้โหล่าสุดตำนานทีมชาติฝรั่งเศสครับติงใส่เลโอเนลเมสซี่บอกว่าหลังจากที่เมสซี่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกเนี่ยสันดานเปลี่ยนเลยนะครับมาตามกันหน่อยนะครับ ล่าสุดครับเชโรมโรเตนตำนานทีมชาติฝรั่งเศสครับว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยไม่เหมือนเดิมหลังคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองพร้อมบอกว่าไม่ควรได้รางวัลบัลลงดอร์ด้วยสำหรับนักเตะคนนี้ โรเตนครับอดีตนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสออกมาวิจารณ์เลโอเนลเมสซี่ซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาว่าเริ่มเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาครับหลังจากที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบสองที่ประเทศกาตาร์ แล้วโรเตนนะบอกว่าเอ่อตอนนี้คุณไม่สามารถแตะต้องตัวเขาได้อีกต่อไปแล้วโดยเฉพาะเมื่อโดนเข้าบอล เขาจะแสดงความคิดเห็นแบบเดียวกับที่เขาทำกับโรดิโกโกเอสโดยพูดว่าเฮ้ยฉันเป็นแชมป์โลกอ่าไม่แค่นั้นนะครับโรเตนยังบอกอีกว่าเมสซี่เนี่ยไม่สมควรได้รับรางวัลบัลลงดอร์ครั้งล่าสุดโดยเออร์ลิง บลาวฮาแลนด์ของแมนซิตี้เหมาะสมที่จะคว้ารางวัลนี้มากกว่านะครับโรเตนบอกว่า ฮาแลนด์คว้าแชมป์ทุกอย่างกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนว่าไม่สามารถเปรียบเทียบกับฟุตบอลโลกได้เพราะฮาแลนด์เป็นคนนอร์เวย์ โอ้อันนี้คือสิ่งที่เชโรมโรเตนได้สับเลโอเนลเมสซี่ครับบอกว่าหลังจากที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกมาเนี่ย นิสัยอะไรต่างๆเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับประกาศสักดาให้รู้ว่าฉันคือแชมป์โลกนี่คือเลโอเนลเมสซี่ขอกลางหน่อยนะครับโอ้โหนั่นแหละครับเป็นประเด็นอีกแล้วทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม